วันนี้นะคะครูนกเล็กกับพี่ถูกใจนะคะ ก็จะมาชวนเด็กๆค่ะ มาเต้นเพลงเป็ดค่ะ ลักษณะของเป็ดใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีปีกและมีก้นงอนๆเพราะนั้นอันดับแรกเด็กๆค่ะเอาขาแยกขาเล็กน้อยนะคะ แล้วย่อค่ะ แล้วก็เอามือสองมือยื่นมาข้างหน้า แล้วก็ใช้ตรงหลังมือเนี่ย แปะไปด้านหลังสะโพกของเด็กๆเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นก้นเป็ดและปีกเป็ดแล้วค่ะ แบบนี้เลยอ่า ตอนนี้เราได้ท่าเป็ดแล้วค่ะ เนื้อร้องก็บอกว่ากาบกาบกาบเป็นเอกลักษณ์ของเป็ดใช่ไหมคะ เป็ดชอบร้องกาบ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  เป็ดอาบน้ำเด็กๆทำท่าเหมือนถูสบู่อาบน้ำค่ะ แนวมือลูบไล้ไปทั่วตัวเลยนะคะ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เอามือขวายกขึ้นมาบังตรงเหนือคิ้วค่ะ ตา
ก็ได้
อ่าได้เหมือนกันค่ะ ตาก็จ้องแลมอง เอียงขวานิดนึง เพราะในคลองมาทางซ้ายค่ะ มีหอยปูปลาทำท่าปลาค่ะปลาเอามือสองมือประกบกันค่ะแหวกว่ายไปในน้ำเพราะในคลองมีหอยปูปลากาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในครูอ่าเป็ดอาบน้ำในคูก็ทำท่าอาบน้ำเหมือนเดิมค่ะท่าที่สองตาก็จ้องแลดูก็เอามือมาบังตรงเหนือคิ้ว อ่าท่าที่สามท่าเดียวกันเลยค่ะในท่าที่สี่เพราะในคูมีหอยปูปลา ใช่แล้วค่ะอ่าเด็กๆทำได้ไหมคะ สี่ท่าไม่ยากเลย ถ้าพร้อมแล้วมาเต้นประกอบเพลงพร้อมกับครูนกเล็กและพี่ถูกใจกันเลยค่ะ โยกค่ะเด็กๆอ่ะหมุนตัวนิดนึง ทำหน้าเป็ดไว้นะคะท่าที่หนึ่งเลย อ่ะท่าแรกมา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบท่าเป็ดค่ะ
เป็ดอาบน้ำในคู
ตาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา อ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอ่าทำท่าเป็ดไว้เหมือนเดิม อ่า กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกลับมาท่าเป็ดเหมือนเดิมค่ะ
เป็ดอาบ
น้ำในคู ตากระจ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา อ้าว อย่าไว้ค่ะเป็ดเป็ดเป็ดน้อยทั้งหลายอย่าไว้จ้า อ่ะหมุนตัวนิด เย้ อ่าแล้วเราก็มีเพลงที่สองด้วยนะคะนั่นก็คือเพลง อ่าเพลงไก่ย่างนั่นเองค่ะนะถ้าไก่ก็ไม่ยากเลยค่ะเอาสองแขนค่ะกำมือยื่นไปข้างหน้าแล้วพับศอกลงมาค่ะ ติดแนบลำตัวอ่าทำเป็นปีกไก่อ่า ไก่ย่างถูกเผาโยกตัวไปมา ถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบเออมันจะถูกไม้เสียบเออเสียบปีกซ้ายเสียบปีกซ้ายค่ะ เสียบปีกซ้ายเอามือขวากำมา ทำไม้ไม้เสียบมาที่ปีกตรงรักแร้ข้างซ้าย อ่ามือขวากำแล้วเสียบมาเสียบปีกซ้าย มือซ้ายเสียบปีกขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ้าวร้อนจริงๆเอามือ ร้อนมากร้อนมาก อันนี้สำหรับท่อนที่หนึ่งนะคะแต่ว่าแต่ละท่อนเนี่ยก็จะมีเนื้อร้องที่แตกต่างกันออกไปนะคะก็จะดูไหวพริบของเด็กๆด้วยว่าสามารถทำตามเนื้อร้องได้หรือเปล่านะคะซึ่งไม่ซ้ำกันเลยนะคะในสี่ท่อนนี้นะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาเต้นเพลงไก่ย่างกันดีกว่าค่ะ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบ เสียบปีกซ้ายเสียบปีกขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ้าวหมดไปแล้วค่ะท่อนที่หนึ่งต่อไปท่อนที่สองค่ะดูสิ ใครเต้นทัน ไก่ย่างเข้าป่าไก่ย่างเข้าป่ามันจะโดนพานยิง มันจะโดนพานยิง ยิงปีกซ้ายยิงปีกขวา ไว้ไม่โดนไว้ไม่โดนไว้ไม่โดน อ้าวขยับกันค่ะไก่ย่างหอมหอมไก่ย่างหอมหอมตัวละร้อยห้าสิบ ตัวละร้อยห้าสิบ สับปีกซ้ายสับปีกขวาหิ้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้านหิ้วกลับบ้าน ไก่ย่างส้มตำไก่ย่างส้มตำ ตำปูปลาร้าตำหอยดองตำข้าวโพดตำไข่เค็มแซ่บจริงๆแซ่บจริงๆแซ่บจริงๆ
แซ่บมากเลยอ่ะ
อ๋อโอ้โหแซ่บมาก นี่ไงคะไก่ ย่างของครูนกเล็กนี่มีกี่ประเภทเนี่ยโอ้โหเด็กๆ
ว้าว
ขอให้ไปเต้นกันให้สนุกสนานเลยนะคะ การเต้นออกกำลังกายประกอบเพลงก็เป็นการเพิ่มทักษะของตนเองอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ในการ ฝึกประสาทสัมผัสให้สอดคล้องกันกับร่างกายนะคะ ได้ออกกำลังกายขยับเขยื้อนร่างกายด้วยนะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับพี่ถูกใจลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปเต้นขยับออกกำลังกายกันนะคะ
เก
บ๊ายบา
บา
ย
ย